คือหมัดใหญ่ใช่นี่ สิบบาทพี่น้องผักบุ้งนะครับอยู่ตลาดสดอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะครับ เป็น
อันนี้เหรอ
ต้มเรียบร้อยจ้า
เป็นเรียบร้อยนะครับ ผักกระแยงงามงามพี่น้อง ผักกระแยงปลาแดก
ฟังได้นะคะ ทอนจ้า
ห้าสิบบาทพี่น้อง
ค่ะ
นะครับเสื้อผ้าหน้าแพรพี่น้องหลายหลายนะครับ นะครับบอกว่าจะเป็น ชุดนักเรียนนะครับผมชุดนักเรียนชุด เสื้อผ้ารองเท้าถุงเท้านะครับกระเป๋านะครับ อืม อันนี้กันมานับกัน ครับผมตำป้าครับอยู่ตลาดสดอำเภอพังโคนนะครับ ขออนุญาตถ่ายฮอตในหกนะครับ หกละ สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วครับบ่าวสกลคนสว่างนะครับเมื่อนี้กลับมาอีกแล้วครับตลาดสดอำเภอพังโคนพี่น้อง นะครับมาซื้อผักบุ้งป๊อดคือหมัดใหญ่ใช่นี่ สิบบาทพี่น้องผักบุ้งนะครับอยู่ตลาดสดอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะครับ
กำเดียวค่ะ
กับเดียวคือกินเมดวะ หมัดใหญ่นี่ครับตลาดสดนะครับผม อำเภอพังโคนนะครับมี ของอยู่ของกินหลายอย่างนะครับที่พาพี่น้องย่างเลาะเมื่อนี้นะครับ มาลำแรกก็ซื้อ
ซื้อซื้อซื้อได้ไหมบ่าว
บ่ ไปเดินต่อลูก อ่าสิพาย่างหาเลาะซื้อของนะครับเมื่อนี้นะครับ พอดีแวะมา พังโคนก็เลย มาเดินตลาดนะครับ ก็ ส่วนมากร้านค้าก็มีเปิดแน่บ่เปิดแน่ป้าไปกันไปนะครับ อ่า นี่ก็ นี่จะเป็นร้านเนื้องัวพี่น้องนะครับอันนี้จะเป็นเนื้อวัวนะครับ ขายเนื้อวัว พี่ข้างในพี่นะพี่น้องคนหลายแบบนี้ นะครับ กุ้งสดหมึกสดนะครับมีทุกอย่างเลย นะครับ หอยแครง หอยแครงโลละเท่าไหร่ ร้อย ร้อยเจ็ดสิบบาทหอยแครงนะครับ ตลาดสดพังโคนกับสำหรับอำเภอพังโคนก็มีมหาลัยนะครับผม มีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลนะครับ อีสานวิทยาเขตสกลนครเขตสองนะครับ ฮะ หน่อไม้ต้มไปตัว หน่อไม้ต้มก็มีพี่น้อง <coughs> หน่อไม้ต้มครับฝั่งนี้ก็จะเป็น หน่อไม้แกงหน่อไม้ไปท้อง
เอาแบบนี้หรือสิเอาแบบนี้
แล้วพี่เนาะ
แบบนี้บ่
นี่แบบนี้
อันนี้เหรอ
ต้มเรียบร้อยจ้า
เป็นเรียบร้อยนะครับ
วางเลย
ผักกระแยงงามงามพี่น้อง
ห้าสิบบาทจ้า
ผักกระแยงปลาแดก
ฟังได้นะคะ ทอนจ้า
ห้าสิบบาทพี่น้อง
ค่ะ
หนึ่ง
เอาเครื่องแกง
ห้าสิบบาท เอาเครื่องแกง
แกงน้ำใหม่ อันนี้ถุงละเท่าไหร่คะ
ยี่สิบค่ะ
ถุงเดียวพอแล้ว เน้นหน่อไม้บ่เน้น ผัก อืม ซื้อหน่อไม้พี่น้องเก้าบาทอันนี้เครื่องแกงมันนะครับ เครื่องแกง
จ้า
เอาผักขะแยงมีหรอบ่
ผักกระแยงกำเท่าไหร่จ้ะ
สิบบาทค่ะ
ใส่ถุงเดียวกันได้ไหม
บ่ให้ไปใส่ไม่รถบ่มีมือแล้ว นะครับ นี่ยังย่างหมดทั่วอยู่พี่น้องของ ซื้อของขายกระไรนะครับของอยู่ของกินนะครับ ไปเดินต่อลูก บัดนี้ก็สิเดินไปเบื้อง ไอ เบื้องเสื้อผ้านะครับอ่าไปเบื้องเสื้อผ้า ครับร้านขายเสื้อผ้าก็มีนะครับโอ้ส่วนมากอะ บักหอยบักหอยก็มีพี่น้อง นะครับบ่มี บ่มีกบบ่ฮะ ปลาแดกปลา ปลาแดกปลาล่านะครับปลาแดกปลานิลนะครับมีหมดทุกอย่างเลยครับตลาดสดพังโคนเฮานะครับ ทางนี้ก็จะเป็น นี่กบโอ้เรียกว่ากบกับปูพี่น้อง ครับอึ่ง
เก้าบาท
โอ้อึ่งก็มีเรียกว่ากบ <laughs> อึ่งนี่กินดุละช่วงนี้ <laughs> ครับอึ่งก็มี หนังพอกน้ำเค็มพัก ใบกะเพรานะครับหัวละพานะครับกระหล่ำหัวครับกระหล่ำดอกนะครับมามาโซนที่แบบนี้พี่น้องโซนนี้จะเป็นโซนเสื้อผ้านะครับ อ่าเป็นโซนเสื้อผ้า นะครับฝั่งที่นะครับมันจะแบ่งครึ่งกันพี่น้องนะครับฝั่งข้างหลังนี้จะเป็นโซนกับข้าวกับน้ำฮักมีนะครับผมโซนนี้นะครับแต่ ข้างๆกันมาจะเป็นเสื้อผ้าโอ้มีร้านต้มเส้นพร้อมพี่น้อง ต้มเส้นนะครับ นี่ นะครับผมมันจะเป็นโซนเสื้อผ้า <coughs> นะครับ ตลาดสดอำเภอพังโคนก็สิอยู่ติดกับถนนใหญ่เลยเด้อพี่น้องนะครับผม ถ้าหันหน้าไปทางสกลนครจะอยู่ฝั่งขวามือนะครับแต่ถ้า มาจากสกลไปอุดรนะครับมันจะอยู่ซ้ายมือเฮานะครับของถนนนะครับเสื้อผ้าหน้าแพรพี่น้องหลายหลายนะครับ นะครับบ่ว่าจะเป็น ชุดนักเรียนนะครับผมชุดนักเรียนชุด เสื้อผ้ารองเท้าถุงเท้านะครับกระเป๋านะครับ อืม
นั่นเด้
อันนี้ก็เป็นกางเกงมาวินลุกขึ้นลูก
บางลาเจ้ายังอีก
อันนี้เด็กติดเกมนะครับผมเล่นเกม
ไม่ได้ติดเกม
เล่นเล่นเกมอะไรบอกมา
นี่ไง
เออบอกชื่อหน่อยไม่รู้จัก
เอ่อ Mobile Legends
นะโมไมลีเจนนะครับจักเป็นอย่างไรเจนเจนมันว่า อ๋ออยู่นี่ก็จะมีรับปักชื่อนักเรียนนะครับผมอ่านี่แหละโซนนี้จะเป็นโซนเสื้อผ้าหน้าแพรนะครับรองเท้า นะครับรองเท้าถุงเท้ากระเป๋านะครับอุปกรณ์การเรียนนะครับผมชุดนักเรียนพุ่นห้อยเต็มนึงพี่น้อง เอา โอเคครับ มาครับเดินไปเดินมามาพ่อร้านตำบักหุ่งขอขออนุญาตถ่ายด้วยครับ มาพ่อร้านตำบักหุ่งครับเมื่อนี้ ตำยังนะสั่งอ่ะ
ตามยัง
ตำป้าโอ้มาน้ำกันมาน้ำกัน ครับผมตำป้าครับอยู่ตลาดสดอำเภอพังโคนนะครับ ขออนุญาตถ่ายฮอตในหกด้วยครับ หกละจักบาทครับ
ห้าสิบ
ห้าสิบบาทครับ
แต่บักตองก็ห้าสิบ
รับรอง
ก็ตำบักตองก็ตำป่า ผักกระท้อนอีกโคกหนึ่ง
ครับ มีปูอยู่บ่ ก็ปู
มีค่ะ
โอ้ ใส่กับปูน้ำตำมะฮุ่งพี่น้องสั่งตำ ป้ากับตำกระท้อนบักต้องเฮานี่แหละพี่น้องนี่นี่
แต่ผักตองเฮานี่ล่ะ
ต้องต้องครับ แซ่บมันนี่นะครับ ร้าน ยายมีชื่อร้านอยู่บ่ บ่มีชื่อร้านบ่ แม่อย่างนะ
แม่รวมส้มตำ
อ๋อแม่รวมส้มตำนะครับร้านเพิ่นนะครับผมสั่งสองตำนะครับเดี๋ยวนั่งรอกันครับบัตรครับ เรียบร้อยครับผมมาตลาดสดนะครับพังโคนครับจะได้อย่างนี้เต็มเลยพี่น้องนะครับ มีแต่ของกินทั้งนั้นนะครับผม มีแต่ของกินทั้งนั้นเลยนะครับ ของกินกระไร นะครับได้ผักบุ้งได้ตำ บักต้องนะครับตำบักหุ่งตำบักต้องแคบหมูนะครับแล้วก็เนี่ยเอาไปแกงหน่อไม้ อ่าแล้วก็เสื้อผ้า นะครับมีสุดแกงหน่อไม้นะครับ นะครับ ได้ โอ้ยลูกชาย นี่ครับเอาโอเคครับผม ลาไปก่อนครับนี่ครับตลาดสด นะครับอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ